ที่ปราจีนบุรีกันหน่อยคุณผู้ชมเจ้าของบ้านหลังนี้เขาสุดทนแล้วจริงๆนะคะกลับมาบ้านทีไรก็ของหายตลอดหายจนแทบไม่มีเหลือติดบ้านแม้แต่รั้วเหล็กยังถูกโจรเอาไปนะคะสุดท้ายเนี่ยแทนที่เขาจะไปอ้อนวอนให้ตำรวจจับโจรใช่ไหมเหมือนสิ้นหวังกับตำรวจละอัดคลิปไลฟ์นะคะขอร้องคุณโจรอย่ามาก่อเหตุแทนค่ะ
นะ
เหล็กกลายเป็นรั้วไม้ถูกขี้ยาขโมยไปหมดละ ทุกอย่างโดนขโมยหมดละ ต้องเอาป้ายมาติดขอร้องไอ้พวกขี้ยาแล้วตอนเนี้ยพึ่งตำรวจไม่ได้ถ้ายังพึ่งขี้ยาไม่ได้ก็จะไปพึ่งท่านผู้ว่าเดี๋ยวจะป้ายไปติดที่ทำงานท่านผู้ว่า จะได้รู้ๆกันไปให้มันจบทีเดียว
อ้าวช่องวันช่วยออกข่าวอีกแรงหนึ่งเนาะเผื่อเสียงนี้มันจะไปถึงท่านผู้ว่าปราจีนใช่ไหมคะเห็นใจนะคะ
เออ อ่า ครับ
คุณปรีชาเจ้าของบ้านหลังนี้เขาถ่ายคลิปหลังจากที่ต้องขึ้นป้ายขอร้องโจรที่มาขโมยของในบ้านว่าไม่ต้องมาแล้วเพราะทรัพย์สินในบ้านมันหายไปหมดแล้วไม่เหลือกระทั่งรั้วเลยจากเคยมีรั้วเหล็กก็กลายเป็นเนี่ยรั้วไม้แบบนี้เหมือนคอกเลยค่ะเพราะเขาบอกว่าเขาแจ้งตำรวจแล้วทำอะไรไม่ได้เลยต้องมาขอร้องโจรแทนไม่หวังจะพึ่งพาตำรวจอีกแล้วนะคะทีมข่าวสอบถามคุณปรีชาก็ทราบว่าปกติเนี่ยตัวแกจะไปทำงานที่อื่นไม่ค่อยอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
อืม
2-3 เดือนเนี่ยจะกลับมาที่บ้านนี้สักครั้งหนึ่งแต่กลับมาทีไรทรัพย์สินก็หายตลอดเลยนะคะแม้แต่รั้วเหล็กก็หายไปจนกลายมาเป็นแค่รั้วไม้ไผ่แบบนี้พอแจ้งความตำรวจก็ไม่มาทำให้ยังจับโจรไม่ได้ตัดสินใจขึ้นป้ายขอร้องโจรแทนขณะที่พี่ชายภรรยาเจ้าของบ้านบอกว่าโจรที่เข้ามาขโมยทรัพย์สินหรือแม้กระทั่งรั้วบ้านเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนนะเป็นฝีมือลูกสาวพี่ปีชานั่นแหละพาเพื่อนมาขโมยของเองล่าสุดเนี่ยมาเลาะเอารั้วตาข่ายเหล็กไปแล้วยังพาเพื่อนเนี่ยมาทำรั้วไม้ไผ่คืนให้ค่ะคือพูดง่ายๆนี่เพื่อนทางพี่ชายภรรยาบอกนะบอกว่าอะไรที่เห็นเป็นเงินเอาหมดทุกอย่างอันนี้คือยังไม่เป็นเงินเนาะยังเหลือทิ้งไว้เอาแต่มีหม้อหุงข้าวอยู่นะว่าไม่ได้นะ
ห้องข้าว ยังมี ถังแก๊สยังมีครับ
ยังเหลืออยู่แต่ก็ไม่ควรนะ
ยังเหลืออยู่ แต่เอามาคืนอีก
เอามาคืนเถอะถูกไหมคะแล้วญาติๆเนี่ยฟ้องเลยบอกลูกสาวคนเนี่ยที่บอกติดยาเคยเห็นพาไปบำบัดหลายทีแล้วนะแต่ออกมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะคะฟังเสียงญาติเจ้าของบ้านค่ะ
เอามาคืนด้วยอีก อ๋อ
แต่มันเอาไปเยอะเอาไปเยอะจนหมดบ้านแล้วเห็นเป็นเงินของมันคือเอาหมดอ่ะ
แล้วเราไปแจ้งความไหมวะ
น้องเขยว่าไปแจ้งมาแล้ว
อืม
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่มาเขาก็เลยต้อง
ติดป้ายประชดเลย
นี่ผมเพิ่งลาออกมา
อืม
แล้วก็มาเฝ้าบ้านให้เขานี่แหละ
สรุปแล้วหลานรักแน่นอน
100%
นี่ยืนยันมีพยานและพยานคือญาติเจ้าของบ้านนะหลานตัวเองนั่นแหละก็คือลูกพี่ปรีชางั้นขออนุญาตกลับมาถามพี่ปรีชา
อืม
พี่ที่พี่ขึ้นป้ายไปอ่ะตกลงลูกพี่นะที่เป็นคนก่อเหตุนะเอาไง
เออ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  เออ
พอพี่ปรีชาแกรู้ว่าฝีมือลูกสาวตัวเองแกบอกยังไงรู้ไหมแกบอกไม่เป็นไรฝากคุณตำรวจจับกุมให้หมดถ้าเป็นลูกสาวของแกก่อเหตุจริง
เออ
ฝากจับด้วยค่ะและที่สำคัญเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ลูกสาวแกไงมีเพื่อนลูกที่มาร่วมกันก่อเหตุซึ่งตอนนี้ยังไม่รู้ว่ามีกี่คน
นี่
นะ
นี่เจอพ่อของจริงพ่อรักลูกต้องเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ถ้าติดยาก็ฝากไปบำบัดดีกว่านะ
ใช่ใช่ครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ